คลิปนี้สำหรับผู้เริ่มเล่นเปียโนแล้วก็ต้องการเล่นเพลงจากโน้ตในเว็บไซต์ของเรานะคะ เราจะมาทำความรู้จักคีย์เปียโนว่า C D E F G โดเรมีฟาซอลอะไรเงี้ยค่ะ อยู่ที่ไหนแล้วก็หายังไง แล้วก็รู้ว่าคอร์ดต่างๆ กดยังไงนะคะ คอร์ดพื้นฐานกดยังไง แล้วในเปียโนเนี่ยนิ้วโป้งชี้กลางเนี่ยเขาเรียกว่าอะไร มารู้จักเครื่องหมาย sharp flat อ่ะ แล้วก็วิธีอ่านโน้ตในเว็บ Step by Step Piano ค่ะอ่ะนั่นคือทั้งหมดของคลิปนะคะ ถ้าใช่สิ่งที่คุณต้องการมาลุยกันต่อเลย เราจะเริ่มที่วิธีการหา C D E F G นะคะ หรือว่าโดเรมีฟาซอน คีย์เปียโนเนี่ยมันก็มี2สีสีขาวกับสีดำ แต่คราวนี้มันก็ลายตาไปหมดเลยใช่ไหมคะ มีวิธีสังเกตอย่างนี้ค่ะ สังเกตที่สีดำ สีดำมันจะมี2คีย์ดำ คีย์ทำไม 2คีย์ดำ 3คีย์ดำ มันจะมี2กลุ่มเนี้ยค่ะ สลับไปเรื่อยๆ 2คีย์ดำ 3คีย์ดำ 2 3 2 3 พอเราหา 2 กับ 3 คีย์ดำไปแล้วเนี่ย ต่อไปเราจะมาหาตัว C หรือตัวโดกัน ตัว C หา 2 คีย์ดำค่ะ แล้วตัว C อยู่ทางซ้าย นี่คือตัว C ค่ะ 2 คีย์ดำ ตัว C C C ไปเรื่อยๆ ตัว C หรือตัวโดนะคะ เราได้ตัว C แล้วเนี่ย A B C แล้วอะไร D แล้ว E แล้ว F แล้ว G นั่นแหละค่ะ เราได้ C ปุ๊บ เราก็จะได้ D E F G ต่อไปมันก็คือตัว A มันก็คือกลับมาเริ่มตัว A ใหม่ แล้วก็ B แล้วก็ C มันก็คือตัวเนี่ยแหละค่ะ C เดียวกัน เนี่ยแหละ A B C แต่เราเริ่มหา C เพราะว่ามันสังเกตค่อนข้างง่าย และตัว C อะค่ะ มักจะเป็นคีย์หรือโน้ตหลักที่เริ่มเรียน เอาว่ามันเหมาะแก่การเริ่มต้น ก็เลยใช้ตัว C เป็นตัวตั้งหลัก โอเค แต่ว่าให้เข้าใจว่ามันก็เริ่มจาก A B C D E F G A B C D E F G ไปเรื่อยๆ อาจจะทำให้ดู A B C D E F G นี่ ลืม นี่นะคะ ในเว็บนะคะ ก็จะสังเกตว่ารูปหัวใจนะคะ จะเป็น2คีย์ดำ ตัว C ทางซ้ายตรงนี้ใช่ไหมคะ ที่พูดไปเมื่อกี้ และ pattern เนี้ย A B C D E F G นะคะ มันก็จะวนไปเรื่อยๆเลย ทั้งหมดของคีย์เปียโน A B C D F G A B C D F G วนไปเรื่อยๆเลย นั่นคือ pattern ของเขานะคะ A B C D E F G A คือตัวลา ลา G เอาลานี้ดีกว่า ลา G โด เร มี ฟา ซอน อีกทีนะคะ ลา G โด เร มี ฟา ซอน แต่ว่าส่วนมากเนี่ยเราก็จะเริ่มร้องกันที่โดเนาะ โด เร มี ฟา ซอ ลา ที โด เนี่ยค่ะ มันก็จะวนแบบนี้ การร้องโดเรมีเขาเรียกว่าการร้องแบบโซเฟจนะคะ แต่ว่าเวลาอ่าน เวลาเขียนโน้ตเนี่ย ก็จะใช้ A B C D F G คราวนี้เรามารู้จัก sharp flat กัน เมื่อกี้เรารู้จักแต่ A C D สีขาวใช่ไหมคะ A B C D F G แต่คราวนี้ไอ้เจ้าสีดำเนี่ย มันคืออะไร เรามาทำความเข้าใจมันนิดนึง sharp นี่นะคะ sharp เหมือนตาราง OX นะคะ sharp หมายความว่าสูงขึ้นครึ่งเสียง flat หมายความว่าต่ำลงครึ่งเสียง จำง่ายๆว่า flat แอบเหมือนแบบลูกศรลงอะค่ะ มันจะมีแบบหัวทิ่มลงอย่างนี้เนาะ อ่ะ ก็คือต่ำลง ส่วน sharp คล้ายๆบันได เราจะปีนขึ้นเท่านั้น ห้ามถามว่าปีนลงได้ไหม ไม่ได้ค่ะ ต้องปีนขึ้นเท่านั้น ฉะนั้น sharp คือสูงขึ้นครึ่งเสียง flat คือต่ำลงครึ่งเสียง แล้วมันหมายความว่าอะไร เข้าใจคร่าวๆก็ได้นะคะ แล้วพอเสร็จก็ใช้ไปเดี๋ยวมันก็จะได้เอง สูงขึ้นครึ่งเสียงจะสังเกตว่าคีย์เปียโนค่ะ ถ้าสมมติว่าเรามากดตรงนี้นะคะ เนี่ย ตัวต่อไปที่ติดกันมันจะเป็นอย่างนี้ ขาว ขาว ดำ ขาว ดำ ขาว ดำ ถ้า step ที่ติดกันทุกอันน่ะ จริงๆมันจะแบบไม่ได้ขาวหมดหรือขาวดำสลับกันอะไรเงี้ยค่ะ มันก็จะเป็น pattern ของเขาอ่ะซึ่งการที่ขยับไปอย่างเงี้ย ติดกันทุกตัวอย่างเงี้ย มันเรียกว่าห่างกันครึ่งเสียง แต่ช่างมันเถอะ เอาเป็นว่า การที่สูงขึ้นครึ่งเสียงนะคะ สมมติ C อยู่นี่ใช่ไหมคะ C sharp เราก็จะหมายถึงตัวนี้ คือสูงขึ้นสมมติว่าถ้า sharp ปุ๊บเราไปทางนี้ สมมติ C ปุ๊บ C sharp เรามาทางนี้ D D sharp เรามาอันนี้ E sharp ส่วนมากยังไม่เจอค่ะ แต่ว่าถ้า E sharp มันก็คือตัวนี้แหละค่ะ มันก็คือตัว F แต่ช่างมันลึกไป อ่ะ ต่อไป F sharp G sharp A sharp สรุป sharp ก็คือสูงขึ้นปุ๊บไปทางนี้ครึ่งเสียง ไหนเดาสิคะ ถ้า flat ล่ะคะ flat ก็คือวึบไปทางนี้นะคะ ต่ำลงครึ่งเสียง อ่ะ เรามาดูกัน สมมุติเริ่มที่ B B flat มันก็จะเป็นตัวนี้ C flat ไม่ค่อยเจอแล้วค่ะ ตอนนี้ก็คือจะเป็นตัวนี้นั่นแหละ นี่คือ C flat ช่างมัน เอา B flat อ่ะ ต่อไปนะคะ D flat คือตัวนี้ E flat F flat ไม่ค่อยเจอหรอกค่ะ ต่อไป G flat A flat อ่ะ สรุปก็คือว่าถ้าเห็น sharp sharp คืออันนี้ เป็นสี่เหลี่ยมนี้ C sharp ปุ๊บ มากดอันนี้ sharp ปุ๊บ ไปทางนี้ ถ้า flat ปุ๊บ ต้องกดสีดำปุ๊บ ทางนี้นะคะ ต่ำลง โอเคอ่ะ ที่อันนี้ หมายความว่าตัวนี้คือ อุ้ยขอโทษ C sharp ตัวนี้ C sharp D sharp หรืออีกที่หนึ่ง ตัวนี้ก็คือ C sharp หรือว่า D flat ตัวนี้ก็คือ D sharp หรือว่า E flat มันคือตัวเดียวกันแต่คนละชื่อเขาเรียก enharmonic โอเค เนี่ยค่ะ ตามนี้เลย F sharp G sharp A sharp หรือว่า G flat A flat B flat นั่นคือเรื่อง sharp และ flat นะคะ ต่อไปค่ะ มาเรื่องคอร์ดนะคะ คอร์ด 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 คิดง่ายๆค่ะ สมมติว่าคอร์ด C ใช่ไหมคะ เราก็ตั้งหลักที่ตัว C เราหาตัว C เป็นแล้วใช่ไหมอ่ะ คอร์ด C ตั้งหลักที่ C คิดง่ายๆว่า เว้นหนึ่งตัว เว้นหนึ่งตัว ได้แล้วค่ะคอร์ด C ง่ายไหมคะ อ่ะ ต่อไปคอร์ด D อ่ะ ตั้งหลักที่ D ใช่ไหมคะ เว้น เว้น อ่ะ ได้แล้วค่ะคอร์ด D ง่ายไหมคะ คอร์ด E ก็เหมือนกัน เรายังไม่ลงในชื่อละเอียดเขานะคะ เอาแบบโครง พูดง่ายๆก่อนจะได้เข้าใจ E F G เนี่ยค่ะ นี่คือคอร์ด ก็จะเว้นหนึ่งตัว เนี่ยเว้นหนึ่งหมายถึงว่าอย่างเงี้ยนะคะ เว้น โอเค คราวนี้ ในการเริ่มต้นนะคะ แนะนำให้จำแค่ major minor ไปก่อน เท่านี้ก็เยอะมากแล้วอ่ะ C major เราจะจำแต่ major ก่อนนะคะ โอเค C และจำคีย์ขาวก่อนจะได้ง่ายๆ C D นี่ major หมดเลยนะ จำเป็นภาพนะคะ E F G A และ B อีกทีนะคะ ให้สังเกตว่าตัวกลางเท่านั้นที่มันจะเปลี่ยนเป็นขาวหรือดำ ตรงหัวกับท้ายเนี่ยเขาจะเป็นสีขาวเหมือนกันหมดยกเว้นคอร์ดสุดท้ายคือ B ที่ตัวสุดท้ายจะเป็นสีดำอ่ะ ฉะนั้นสังเกตแค่ตัวกลางนะคะ นี่จะเป็น major ทั้งหมด C เป็นสีขาว ดำ ดำ ขาว ขาว ดำและอันนี้จะไม่เหมือนเพื่อนB major จะไม่เหมือนเพื่อน โอเคทำไปเรื่อยๆนะคะไล่ ให้มันจำได้ให้มือมันจำรูปได้ด้วยโอเคหลังจากเราเก่งเดี๋ยวให้ดูในเว็บก่อน นี่นะคะ C major เราดูแต่ major ก่อนนะ คีย์ดำช่างมันก่อน แต่ก็หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะจำ major ให้ได้ก่อน เอ้ยจำคีย์ขาวให้ได้ก่อน D major เนี่ยตามนี้เลยนะคะ ทำคีย์ขาวให้ได้ก่อนจำให้ได้ก่อน โอเค แล้วคราวนี้เรามาดู minor ค่ะ minor minor คือ ตัวกลางติด flat หรือตัวกลางต่ำลงครึ่งเสียง เมื่อกี้ C ได้งี้ใช่ไหมคะ C major C minor ตัวกลางตัวนี้ต่ำลง ครึ่งเสียง ตรึงมันก็จะเป็นอย่างงี้ได้แล้ว C minor D major เป็นแบบนี้ D minor ตัวกลางต่ำลงเป็นแบบนี้ เดี๋ยวครูจะกดเป็น major minor major minor ไปเรื่อยๆนะคะเริ่มตั้งแต่ C major minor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  minor จะเศร้า major minor เนี่ยแหละค่ะก็เป็น วิธีจำคร่าวๆสำหรับ major minor นะคะคีย์ขาว ส่วนคราวนี้เรามาต่อที่คีย์ดำ มาฟากนี้ฟากขวา โอ้ยไม่ใช่ขอโทษ ฟากซ้ายนั่นแหละ นี่ C sharp หรือว่า D flat นะคะ ที่เราบอกว่านี่ C sharp ใช่ไหม C sharp D flat มันเป็น enharmonic กันชื่อเดียวกัน เอ้ยไม่ใช่พูดอะไรตัวเดียวกันแต่คนละชื่อ C sharp major นะคะ ต่อไป E flat major นี่นะคะ F sharp major จะเป็น major หมดนะ ต้องไปด้วยใช่ไหมอันนี้ต้องไปด้วยใช่ไหม G sharp A flat นี่นะคะและอันสุดท้ายคือ B flat major จะสังเกตว่าหัวและท้ายเขาจะเหมือนกันค่ะเมื่อกี้สี คีย์ขาวใช่ไหมคะเนี่ย หัวกับท้ายเขาก็จะเป็นขาวเหมือนกันยกเว้น B ใช่ปะ ที่จะเป็นขาวกับดำ แบบ คีย์ดำก็เหมือนกันค่ะหัวกับท้ายเขาก็จะเหมือนกันคือนี่ เป็นดำกับดำ สังเกตนะจะเล่นแต่ major ทั้งหมดนะคะ C sharp D sharp F sharp G sharp จะสังเกตว่าหัวกับท้ายเนี่ยเป็นดำหมดเลย ส่วนไอ้ไส้กลางก็ต้องไป ซ้อมนะคะ ไป หาวิธีจำ และอันสุดท้ายค่ะ ก็ไม่เหมือน B เนี่ยก็จะไม่เหมือน คือ ตัวล่างสีดำ ตัวบนสีขาว อีกทีนะคะ major ทั้งหมด นี่คือ major คีย์ดำหรือ major black key นะคะ คราวนี้เราได้คีย์ดำแล้ว major แล้วเรามาทำเป็น minor กัน major ทำเป็น minor ทำไงคะ ตัวกลางต่ำลงครึ่งเสียง เตรึง นี่ได้ minor แล้ว จะทำเป็น major แล้วก็ minor ทั้งหมดนะคะ C sharp major C sharp minor D sharp major D sharp minor F sharp major F sharp minor G sharp major G sharp minor B flat major B flat minor รู้แค่นี้ก็เล่นได้หมดแล้วค่ะ คราวนี้มาดู ว่าโน้ตในเว็บมันหมายความว่ายังไงนะคะ คือ ตัวอักษรที่บางนะคะ ที่อยู่สูงกว่าเนี่ย ก็หมายถึงโน้ตมือขวา อย่างเช่นในนี้ก็จะเป็น C C A G E G A มาจากเพลงอะไรก็ไม่รู้นะคะ ขอโทษที แต่มันหมายถึงมือขวา ตัดออกมา แล้วข้างล่าง เราหมายถึงคอร์ดค่ะ คือมันเป็นตัวดำตัวหนา ในเว็บจะมี2แบบค่ะ ก็คือ ไอ ตัวอักษรที่สูงกว่าเนี่ย จะหมายถึงมือขวาเหมือนกัน แต่ไอเจ้าตัวที่อยู่ต่ำกว่าเนี่ย อันที่ตัวหนาเนี่ยค่ะ จะหมายถึงคอร์ด ให้กดเป็นคอร์ด เนี่ย E minor เนี่ย คือหมายถึงว่าคอร์ดนะจ๊ะ แต่ถ้าเป็นอย่างนี้บางเท่ากัน เราจะหมายถึงว่าโน้ตตัว E ตัวเดียว นั่นคือความต่างกันนะคะ อันนี้คือใช้ในเว็บเท่านั้นนะคะ ไม่ได้เป็นสากลนะคะ แต่ว่าไอ้ความรู้ข้างบนตั้งแต่ต้นที่พูดมา เนี่ย ก่อนถึงอันเนี้ย เนี่ยคือเป็นสากลหมดเลยนะคะ แต่ว่าไอ้การอ่านโน้ตแบบเนี้ย วิธีเขียนโน้ตและเล่นแบบเนี้ย คือเฉพาะ เว็บของเรานะคะ เขียนให้เข้าใจง่ายๆเอง ต่อเรื่องสุดท้ายค่ะ เป็นเรื่อง fingering เรื่องนิ้ว มันไม่ขึ้นในเปียโนเนี่ย เราจะเรียกนิ้วโป้งว่านิ้วหนึ่งค่ะ พนมมือขึ้นค่ะ นั่นเลยค่ะ ตามนั้นเลย 1 2 3 4 5 แค่นี้เองค่ะ 1 2 3 4 5 จบ ไปเล่นเพลงสนุกสนุกกันดีกว่า เข้าใจแล้ว บ๊ายบายค่ะ